Unforgiving, I know our love will linger on for eternity.
เหลือประมาณ ยี่สิบ นาที นะครับ กิจกรรมในวันนี้ ให้นักเรียนพิมพ์ข้อความและใช้ปุ่มแท็บในการเว้นระยะให้ถูกต้องตามตัวอย่างต่อไปนี้ นี่นะครับคุณครูมีตัวอย่างข้อความนะครับตัวอย่างข้อความมาให้นักเรียนจากนั้นให้นักเรียนทำการเว้นวรรครวมถึงย่อหน้าโดยใช้ปุ่มแท็บเท่านั้น นะครับปุ่มแท็บเท่านั้น ย้อนกลับไปดูนิดนึงว่าปุ่มแท็บอยู่ตรงไหน ลืมหรือยังเอ่ย อ่ะปุ่มแท็บอยู่ ตรงนี้นั่นเองเห็นไหมครับจำไว้ให้ดีเราใช้ปุ่มแท็บนี้ในการย่อหน้าและเว้นวรรคนะครับ อ่ะให้นักเรียนเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เข้าสู่โปรแกรมโปรแกรมอะไรลูกเข้าสู่โปรแกรมอะไร Microsoft Word จากนั้นพิมพ์ อ่าตามตัวอย่างที่คุณครูกำหนดไว้ให้ นะครับลงไป อ่าให้นักเรียนทำงานด้วยความ สงบนะครับด้วยความสงบและเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ ใครที่ยังบันทึกไม่เรียบร้อยบันทึกลงไปให้เรียบร้อยก่อน นะครับจากนั้นถึงจะเริ่ม ฝึกฝึกพิมพ์ ข้างล่างลูก เปิดไม่ได้ ลงมือเลยครับเวลาพอสมควร นะลูกประมาณ ยี่สิบนาที แล้วเรามาดูกันสิครับว่าท้ายชั่วโมงใครจะเป็นคนเก่งที่สามารถพิมพ์ได้ทั้งหมดเลย อย่าลืมนะเดี๋ยวคุณครูจะเดินดูเดินเช็คว่าใครใช้ปุ่มแท็บใครไม่ใช้ปุ่มแท็บบ้าง ถ้าใครไม่ใช้ปุ่มแท็บเนี่ยคุณครูทราบนะครับว่าเธอไม่ใช้ นักเรียนจะต้องใช้ปุ่มแท็บในการย่อหน้าถึงจะพิมพ์ข้อความลงไปนะครับให้ใช้ปุ่มแท็บ เนื้อหาที่คุณครูจะให้พิมพ์นะครับบ้านหรือโฮม บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเราบางบ้านอาจสร้างด้วยไม้หรือสร้างด้วยอิฐปูนก็ได้ในบ้านมีเครื่องใช้มากมายเช่นเตียงนอนตู้เย็นเตารีดโต๊ะอาหารเตาแก๊สตู้ใส่อาหารหม้อหุงข้าวกระทะนะครับ ให้นักเรียนเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word นะครับรอก่อนลูก รอแป๊บหนึ่งรอสักครู่หนึ่ง นักเรียนเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word จากนั้น ลงมือปฏิบัติเลยครับ อย่าลืมนะครับว่าให้นักเรียนใช้ปุ่มแท็บ ในการเว้นวรรค รวมถึงย่อหน้านะครับ เปิดโปรแกรม Microsoft Word ไปเปลี่ยนเครื่องลูกเปลี่ยนเครื่อง เข้าสู่ไอคอนของโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ถ้าใครไม่มีไอคอนอยู่หน้าเดสก์ท็อปไปที่ Start ออกโปรแกรม Microsoft Office มีไหม Microsoft Office อ่าตอนนั้นเข้าไปที่โปรแกรม Microsoft Word นั่นแหละลูกคลิกเลย เก่งมากแล้วลงมือปฏิบัติเลยครับ อ่าก่อนอื่นให้นักเรียนเข้าไปตั้งระยะแท็บกันก่อนนะครับเข้าไปตั้งระยะแท็บกันก่อนอ่ะคุณครูจะ ย้อนไปที่ตั้งค่าของแท็บกันก่อนนะครับให้นักเรียนนั้น ไปดูวิธีการตั้งค่าครับ การตั้งค่าของแท็บ ให้นักเรียนเข้าไปคลิกเลือกที่รูปแบบ จากนั้นก็เข้าไปเลือกที่แท็บนะครับอ่ะรูปแบบจากนั้นเข้าไปที่แท็บ ก็จะปรากฏกรอบแท็บขึ้นมา ปรากฏกรอบแท็บขึ้นมา โปรแกรม Microsoft Word
ความไม่ได้ครับ
เข้าไปที่รูปแบบเราเลือกที่แท็บถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะ format ลูก format ครับผมแล้วก็ไปที่แท็บ ไม่ใช่ นี่ format แล้วไปเลือกแท็บจากนั้นนักเรียนใส่ไป ตามที่นักเรียนต้องการเลยนะครับลองดูว่าเราสามารถที่จะได้ระยะแท็บตามที่นักเรียนต้องการหรือเปล่านะครับ double click เข้าไปลูก double click เข้าไป อ่าแล้วนักเรียนก็พิมพ์ตัวเลขลงไปลูก อ่ะตรงนี้ อ่า ได้แล้ว อ่ะเปลี่ยนเครื่องลูกไปเปลี่ยนเครื่อง ได้ไหมเราตั้งค่าระยะแท็บกันก่อน นะครับตั้งค่าระยะแท็บกันก่อน จากนั้นนักเรียนอาจจะ นี่ปรากฏกรอบแท็บแล้วให้กำหนดระยะของการหยุดนะครับระยะของการหยุดให้นักเรียนใส่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรลงไปหรือเข้าไปเลือกตรงนี้ก็ได้ลูกอ่าเข้าไปใส่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรลงไป นะครับส่วนด้านล่างนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับจากนั้นนักเรียนก็เริ่มพิมพ์ได้เลยครับ อ่าจากนั้นนักเรียนก็เริ่มพิมพ์ได้เลย อย่าลืมนะครับตั้งเรียบร้อยแล้วไปคลิกที่ตกลงนะครับไปคลิกที่ตกลง อ่าให้นักเรียนพิมพ์ลงไปต่อเลยครับ เหลือเวลาประมาณสิบนาที ว่องไวครับ พิมพ์ลงไปเลยลูก เออกดปุ่มแท็บ พิมพ์เลยลูก อ่าให้นักเรียนใส่หนึ่งนี่ หนึ่งจุดสองเจ็ดเซนติเมตรกดตกลงเลยก็ได้ลูกกดตกลงเลย อ่าหนึ่งจุดสองเจ็ด อืม อ่าแล้วกดคลิกเลือกที่ตกลงอ่านักเรียนเข้าไปเลือกได้เลยจากลูกศรนะครับคลิกตกลง อ่าแล้วเริ่มเลยลูกลงมือฝึกพิมพ์ได้เลยครับลงมือฝึกพิมพ์ได้เลย อ่าคลิกที่โอเคหรือตกลง อ่า อ๋ออันนี้เขาเป็นภาษาอังกฤษลูกเธอก็ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษ เหมือนกัน อ่ะ ลงมือได้เลยลูก ไม่เป็นไรครับลงมือได้เลย นักเรียนพิมพ์ตามตัวอย่างในสไลด์ลงไปครับ นักเรียนอย่าอย่าลืมย่อหน้าด้วยหลายคนไม่ยอมย่อหน้านะครับอย่าลืมย่อหน้า กดตกลงเลยลูกกดตกลง ตกลง อ่า สองคนนี้ไม่ต้องมัวช่วยเพื่อนอยู่ลูกพิมพ์ได้แล้วครับ พอทำได้แล้วพอลูกทำได้แล้วพอ เร็วลูกเร็วลูกพิมพ์ได้เลยครับ พิมพ์ได้เลยลูกเปลี่ยนภาษาก่อน นักเรียนอย่าลืมเปลี่ยนภาษา เว้นวรรคด้วยสิลูกคุณครูบอกแล้วไงให้ย่อหน้าด้วย กดปุ่มแท็บก่อนพิมพ์นะครับนักเรียนต้องไปกดปุ่มแท็บก่อนพิมพ์ เห็นไหมตามตัวอย่าง คำว่าบ้านต้องเข้ามาต้องย่อหน้า เข้ามานิดนึงนะครับ จะย่อหน้ามากหรือน้อยก็แล้วแต่นักเรียน ลงมือได้เลยลูก ลงมือเลยลูก
ทำให้บอกผม
ลงมือได้เลยลูก อ่ะลงมือได้เลยครับ พิมพ์เลยครับฝึกพิมพ์เลย ได้ไหม อย่าลืมย่อหน้านะครับนักเรียนอย่าลืมย่อหน้า โดยใช้ปุ่มแท็บ พิมพ์ได้แล้วครับพิมพ์ได้แล้วลูก พิมพ์ได้แล้วครับ เวลาน้อยแล้วลูก อ่ากด ใครที่ตั้งค่าได้เรียบร้อยแล้วกดโอเคหรือตกลงลงไปจากนั้นลงมือพิมพ์ได้เลย ย่อหน้าสิลูกบอกให้ย่อหน้า เอาเมาส์ไปคลิกก่อนลูกคลิกครั้งเดียวสิลูกคลิกอย่าให้ขึ้นแถบ อ่าคลิกหน้าคำว่าบ้านคลิกเลย กดแถบเอออีกลูกนานและอ่ะพิมพ์ต่อ อ่าอย่าลืมกดปุ่มแถบย่อหน้านะครับ อ่ะพิมพ์สักตัวสิลูกพิมพ์ก่อนสักตัวเร็วอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่น พิมพ์แล้วอ่า ขึ้นบรรทัดใหม่กด enter นะครับอย่าลืม เราต้องถ้าต้องการย่อย่อหน้าใหม่ ก็อย่าลืมกด enter ด้วย อ่ะอย่าลืมกดปุ่มแท็บด้วยขออภัยครับ ขึ้นบรรทัดใหม่กด enter ถ้าย่อหน้ากดปุ่มแท็บ เธอก็ใช้ปุ่มแท็บสิลูกกดไปเรื่อยๆก็ได้ นะครับ กดปุ่มแท็บไปเรื่อยๆ ให้ข้อความที่เราพิมพ์อยู่กึ่งกลางนะครับหรือที่หรือนักเรียนจะไปเข้าไปที่รูปแบบก็ได้แล้วก็ไปจัดตัวหนังสือกึ่งกลางก็ได้เฉพาะบรรทัดแรกบรรทัดเดียว
ผมเป็นตัวพิมพ์เล็ก
ไม่เป็นไรลูกพิมพ์เล็กก็ได้ วงเล็บลูก ให้เวลาอีกประมาณห้านาทีสุดท้าย ในการฝึกพิมพ์อย่าลืมถ้าที่บ้านนะครับถ้าบ้านใครมีคอมพิวเตอร์ ให้กลับไปฝึกพิมพ์กันเยอะๆนะครับนักเรียนอาจจะหาหนังสือเรียนหรือหนังสืออะไรก็ได้นะครับ หรือข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ก็ได้ นำมาฝึกพิมพ์ ให้คล่องนะครับ วันหนึ่งอาจจะฝึกพิมพ์สักครึ่งชั่วโมงก็ได้ อ่า ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นก่อนที่เราจะใช้อินเทอร์เน็ต นะครับก่อนที่เราจะเล่นเกม ฝึกพิมพ์เป็นการก่อนชั่วโมงสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง แล้วถึงจะอ่า ใช้คอมพิวเตอร์ในการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ตัวหนังสือไม่ต้องใหญ่มากนะลูกบางทีมันใหญ่มากเกินไป มันก็ทำให้เรานั้นไม่เห็นระยะทั้งหมดของข้อความนะครับ วงเล็บกดชิปแล้วกดวงเล็บสิลูก กดชิปก่อนแล้วกดวงเล็บลูก ขึ้นบรรทัดใหม่ก่อนสิลูกเนี่ย enter ลงมาขึ้นบรรทัดใหม่ Enter สิลูกขึ้นบรรทัดใหม่กด Enter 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 ตัวไหน Enter ตัวไหนไม่รู้อีก ทีเล่นเกมเข้าเกมแล้วรู้ อ่า Enter ที่มีลูกศรไปทางซ้ายนั่นแหละครับ Enter จากนั้นก็ใช้ปุ่มแท็บในการ ย่อหน้า นะครับปุ่มแท็บย่อหน้า เห็นไหมครับแต่ละ คำที่คุณครูเว้นวรรคบางครั้งนะครับมันไม่ได้ใจความคุณครูอยากจะใช้แท็บ ในการเว้นวรรคให้นักเรียนดูเท่านั้นนะครับ ดูระยะดูสิครับคุณครูสามารถที่จะตั้งให้เท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ นะครับแล้วแต่ แล้วแต่ต้องการนะครับ ตั้งระยะได้ตามต้องการ อ้าวอีกสามนาทีสุดท้ายลูกว่องไวเลย เท่าที่คุณครูเดินสังเกตดูนะครับหลายคนจะจะได้แน่ๆแหละคำว่าบ้านเนี่ยได้แน่ๆเลย แต่นักเรียนอาจจะไปเสียเวลาเวลาที่สลับกันใช่ไหมสลับกันพิมพ์ภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้างเนี่ย จะเสียเวลาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ อ่า ส่วนใหญ่จะได้บรรทัดแรก แล้วก็กำลังพิมพ์บรรทัดที่สองอยู่ ครับ มีเหมือนกันที่ได้เยอะนะครับมีเหมือนกันที่สามารถพิมพ์กันได้เยอะ แต่ยังไม่มีใครที่พิมพ์ได้ ทั้งหมด นะครับยังไม่มีใครพิมพ์ได้ทั้งหมด เวลาอาจจะน้อยจนเกินไป นะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนอาจจะยังพิมพ์ไม่คล่องหาตัวหนังสือไม่เจอนะครับ เรียบร้อยไหม นี่มีคนเก่งของเราแล้วนะครับเด็กชายนิติธรนี่ นิติธร โตขึ้นไปต้องเป็นนักกฎหมายแน่เลยนะครับนี่สามารถที่จะ เอาเป็นนักวาดภาพแต่ชื่อนิติธรนะครับ อ่ะดีมากยอดเยี่ยมตรงนี้เธอต้องย่อลงมาลูกนี่ต้องทำตามครูกด ขึ้นมาทัดใหม่แล้วก็กดปุ่มแท็บลูก เออ ด้านบนด้านล่างให้เท่ากันนะครับเห็นไหมบ้านกับในบ้านให้เท่ากันกดอีกครั้งหนึ่ง อ่าต้องเท่ากันแล้วตัวหนังสือไม่ต้องใหญ่มากลูก บางครั้งใหญ่มากแล้วมันดูได้ไม่หมดลูก มันดูได้ไม่หมดนะครับ เห็นไหมเนี่ยเราสามารถที่จะย่อได้ ให้เท่ากันด้านบนย่อหน้าที่หนึ่งกับย่อหน้าที่สองคำว่าบ้านกับในบ้านเป็นกับในบ้านต้องเท่ากันนะครับเก่งมากเลย มีใครอีกไหม ที่เป็นคนเก่งเหมือนกับเด็กชายนิติธร มีอีกไหมลูก พิมพ์ได้อย่างรวดเร็วว่องไวแต่ว่าอาจจะยังมีจุดมีอะไรที่ยังผิดพลาด อยู่บ้างนะครับแต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยม อ่า อ่าเวลาหมดหมดเวลาซะแล้วนะครับ ใครที่พิมพ์ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะไปฝึกพิมพ์ที่บ้านได้โดยการใช้ปุ่มแท็บนี่แหละในการฝึกพิมพ์นะครับอย่าลืมนะครับว่าเราสามารถที่จะตั้งระยะของแท็บได้ตามที่ต้องการ เข้าไปที่ รูปแบบจากนั้นเข้าไปที่แท็บหรือ format แล้วไปที่แท็บนักเรียนก็เข้าไปใส่ระยะของแท็บ นะครับ ซึ่งเวลาที่นักเรียนกดปุ่มแท็บเนี่ยก็จะเท่ากันนะครับเว้นวรรคเท่ากันย่อหน้าเท่ากันนั่นเองเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็เพื่อความสวยงามอีกด้วย อย่าลืมคอมพิวเตอร์เป็นวิชาที่ต้องมีการฝึกปฏิบัติกันบ่อยๆถ้ามีเวลาว่าง ให้รีบใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วอย่าลืมบทเรียนที่คุณครูได้แนะนำไป ลากันไปก่อนครับวันนี้เวลาหมดแล้วอย่าลืมปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยตามขั้นตอนด้วย นะครับเก็บโต๊ะสอดเก้าอี้ให้เรียบร้อยด้วยรักษาความสะอาดด้วยครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ